สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเกรดรถนะครับรถ Fortuner ที่เราทำรถนอนนะที่พูดไปวันก่อนนะเราได้ทำสิ่งต่างๆหมดแล้ว แล้วก็ออกไปท่องเที่ยวแล้ว ตอนนี้ก็เลยมาเห็นปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ในการไป จอดนอนของเราเนี่ย มันมีปัญหาอยู่นะโดยปกติห้องเราจะกว้างนะ กว้างเนี้ย นอนได้สบายนะนอนได้สบาย นะครับสองคนนอนสบาย นะก็ แล้วมีปัญหาอะไรมันมีปัญหาอยู่นิดเดียวปัญหาส่วนนี้เราก็จะต้องแก้ไขนะครับแก้ไขเพราะเราจะต้องพัฒนาอัปเกรดรถเราไปเรื่อยๆนะตั้งแต่ผม ทำรถคันนี้มาเนี่ยไม่เคยที่จะเสร็จสมบูรณ์เลยนะก็จะมีการ พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะก็เพื่อการดำรงชีวิตในรถคันนี้ให้มันสะดวกสบายมากที่สุดนั่นเองนะครับ ปัญหาของเราคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ท่านเห็นว่ามันกว้างขวางแต่ลองมาเดี๋ยวผมจะแพนให้ดู เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่า ของเรานอกจากเก็บเป็นระบบระเบียบแล้วก็ยังมีของอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยในรถเนี่ยที่มัน ยังไม่มีที่เก็บ นะแล้วก็วางอย่างเงี้ยแต่เวลาเราเดินทาง มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอย่างเช่นพวกพัดลม นะปลั๊กแล้วลงไปใช้แต่ถ้าเราไปจอดนอนในที่ลานกลางเต็นท์หรือว่าลาน ที่เขาให้จอดนอนของเอกชนอะไรพวกประมาณนี้หรืออุทยานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาเพราะบางอย่างของเราก็จะขนลงไป แล้วก็จะอยู่ข้างล่างเราก็นอนสบายก็ โล่งสบาย แต่ถ้าเราไปจอดนอนในเช่นไป จอดที่ ปั๊มหรือว่าที่ใดที่หนึ่งที่เราจะต้องจำเป็นต้องจอดนอน โดยเราไม่สามารถที่จะขนของเหล่านี้ลงได้ นะมันก็จะเป็นปัญหาตอนนี้เนี่ยถ้าเราคิดแก้ไขเราก็จะทำกล่องใส่นะทำกล่องใส่อีกนะเอาของพวกนี้ใส่กล่อง นะครับเอาของพวกนี้ใส่กล่อง แต่ปัญหาคือพอเราใส่กล่องเสร็จกล่องก็ต้องวางอยู่บนรถเหมือนเดิม เราก็ยังนอนสองคนก็ยัง มันก็จะกีดขวางอยู่เหมือนเดิม ผมก็เลยคิดจะทำคือคิดที่จะทำเตียงขึ้นมานะครับเตียงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นะแล้วเอาของเข้าไปเก็บข้างในนะเก็บข้างในของนี่ต้องใส่กล่องเก็บข้างในทีนี้ ก็มาคิดว่ากล่องเนี่ย ก็น่าจะเป็นขาเตียงได้นะทำเป็นกล่องเนี่ยก็คงจะเป็นขาเตียงนะขาเตียง นะแล้วก็ทำไม้ มาวางข้างบน นะวางข้างบนนะในส่วนทั้งนี้นะ โดยให้ ตู้เย็นเป็นส่วนหนึ่งของเตียงด้วยนะความสูงก็คือต้อง ความสูงก็คือต้องพอๆกับ ตู้เย็นเนี่ยนะทำเตียงต่อไปเนี่ยนะเท่ากับตู้เย็นเลย นะต่อยาวไปข้างหลังเนี่ยของแล้วก็สอดใต้ตู้เย็นแล้วก็ขึ้นนอนนะคิดว่าคงจะนอนได้ นะเพราะรถเรามีแอร์ไม่ร้อนนะนอนได้ นะก็คิดอย่างนั้นนะคิดอย่างนั้น คิดว่าจะทำประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไป วางแผนแล้วก็จะทำนะ มาดูว่าจะทำยังไงนะแต่ผมนี่ไม่ได้เป็นช่างไม้นะครับไม่ใช่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ที่ผมมีก็มีไขควงเท่านั้นเองจะทำไง นะครับจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าผมเนี่ย ไปเห็น ร้านหนึ่งนะที่เขารับตัดรับอะไรเรียบร้อยเราก็สามารถสั่งให้เขาทำมาให้เลย เฉพาะการตัดกันอะไรนะแล้วเราก็มา ประกอบนะประกอบเองของเราออกแบบเองประกอบเองแต่ว่าสามารถสั่งไม้เขาได้ นะไม้ที่เราสั่งเนี่ยเขาสามารถตัดให้เรามาตามความต้องการเลยตรงไหนจะเป็น ลบมุมเนี่ยเขาก็จะลบให้นะ ก็ลองดูนะร้านที่ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น ID ไลน์ร้านเขาให้เผื่อท่านไหนสนใจก็สามารถไปพูดคุยสอบถามเขาได้นะ คนที่ตอบมาเนี่ยนะเจ้าของก็ค่อนข้างใจดีนะคุยดี นะคุยดีเดี๋ยวผม จะ ขึ้นไลน์ แถวเนี้ยนะแถวโล่งๆเนี้ยขึ้นให้ท่านดูท่านก็ไป ลอกแล้วก็ลองแอดเข้าไปคุยดู นะครับก็สั่งดูว่าอยากให้เขาทำยังไงออกแบบไปให้เขาดูแล้วเขาจะทำไงก็คุยกันแล้วกันนะผมดูแล้ว ราคาเขาก็ไม่แพงนะราคาก็ไม่แพงนะไม่แพง เดี๋ยวลองดูว่าผมสั่งมาทำเนี่ยจะ ทำยังไงเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปมาลงให้ดูคร่าวๆนะครับว่าถึงว่าวิธีการทำอะไรต่างๆนะครับ ONR Car Camp นะครับ รถ Fortuner รถนอนเรานะเป็นรถ SUV ขนาดเล็กนะ เราก็แต่งนอนมา เป็นปีแล้วนะครับวันนี้อยากจะเพิ่ม เตียงนอนนะเตียงนอน นะในรถเพราะว่ารถเรามันเล็กนะการนอนสองคนก็รู้สึกอึดอัดถ้าเรามีของมีอะไรด้วยเลยจะอยากจะทำเตียง นะอยากจะทำเตียงนอนแต่นี้ จะไปให้ใครทำก็ ยุ่งยากลำบากก็ทำเองดีกว่านะเพราะผมไปเห็นที่ Lazada มันมีร้านเนี่ยนะเขาขายไม้ นะเป็นไม้ประสานนะไม้สนประสานเนี่ยสามารถสั่งตัดได้เลยนะจะเอาขนาดเท่าไหร่เป็นแผ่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 นสั่งตัดได้นะอยากได้ขนาดเท่านั้นเท่านี้ แล้วตรงไหนเราอยากจะลบมุมลบคม ของไม้ก็ให้เขาลบมุมให้ได้นะทำเป็นโค้งเป็นอะไรได้หมดเลยสั่งไปแล้วเขาจะ ลงมาให้นะผมก็เลย ถ้าทำแบบนี้เราก็น่าจะทำได้แล้วการประกอบเราก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมาก นะจะใช้พวกเหล็กฉากมั่ง เหล็กที่ต่อตรงพวกบานพับอะไรพวกนี้เราไปซื้อที่ Lazada หรือที่ร้าน ขายของ ประเภทวัสดุก่อสร้างก็มีแล้วนะก็เลยลองทำดู ในเบื้องต้นเนี่ยก็มาออกแบบใส่กระดาษเขียนเอาเองนะอย่างเงี้ย นะเนี่ยผมเขียนเอา นะครับก็จะทำเตียงที่ วางบนกล่องนะทำเป็นกล่องก่อนนะจะเป็นกล่องไม้เสร็จแล้วก็ มีไม้พาด นอนสบายๆนะแล้วก็ต้องพับได้ด้วย นะมาดูกันว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไงหลังจากทำ อย่างนี้เสร็จก็ไปสั่งไม้เท่านั้นเองนะไม่แพงนะไม่แพงนะไม่แพง นะตัวไม้ไม่แพงแล้วเขาตัดให้เรียบร้อยนะครับตรงเนี้ย นะคำนวณเป็นแผ่นๆนะผมก็สั่งเขาไป รู้สึกจะ3รายการนะ3รายการ นะ เป็นไม้ นะที่สั่งพอดีเขียนไว้อันนี้ของแท้นะล่างๆเขียนไว้นะ3รายการนะก็สั่งไปนะอันนี้ก็คือไม้ที่เราสั่งนะเขาก็จะตัดมาให้เราเป็นแผ่นๆแบบนี้ นะครับเป็นแผ่นๆเนี้ยอย่างของผมอันนี้ก็คือ40 คูณ 40นะสั่งมา4แผ่นนะ นี่ก็เป็นแผ่นทำแพ็คมาอย่างดี นะเราก็เพียงแต่นำมาประกอบเท่านั้นเองนะครับ มาประกอบเท่านั้นเองนะครับไม้เป็นแบบนี้ นะครับเป็นแผ่นๆแผ่นๆเลยนะครับ นี่ เยอะนะฮะตรงนี้ก็5 6 7 แผ่นนะผมสั่งมาเยอะ นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะประกอบยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ขาเตียงนะ ก็สั่งให้เขาตัดมาให้นะครับ ก็เอาฟิต <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปตัดเองนะเพียงเราประกอบเท่านั้นเอง นะครับ ง่ายๆนะ อันนี้ ก็สั่งมาจาก Lazada นะพวก ตัวพับตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ขั้นแรกเราก็จะทำกล่องก่อนนะครับเป็นกล่อง40 คูณ 25นะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ประมาณเนี้ย ตกลงเราวางแผนแล้วนะครับอันนี้เราก็จะติด อันเนี้ย ตัวนี้ก็จะยึด อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยทางนี้จะได้เห็น เนี่ย อย่างเงี้ย ครับ เพื่อจะเป็นกล่องง่ายๆนะครับ เรามีแต่ ไขควงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดที่ยึดครบสีแล้วเดี๋ยวเราก็แผ่นมาติด แต่ละด้านแต่ละด้าน ต้องดูดีๆนะครับให้แนบสนิท ผมใช้เหล็กฉาก ด้านละสองอันก็พอนะครับก็แข็งแรงอยู่ ก็แข็งแรงดี ส่วนสกรูขันให้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็ เดี๋ยวมันจะขาดหรือว่ามันจะ หวานนะครับ จะฟรีหมุนฟรี สิ่งที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ตรงรอยต่อเนี่ยต้องให้มันสนิทนะครับ นะดูดีๆให้มันต่อกันเนียนๆนะครับ เราได้2แผ่นนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็ทำแผ่นที่3นะครับอีกด้านหนึ่งแผ่นที่3ครับ รอยต่อดูไม่ดีมันจะไม่เนียนนะครับ มันก็จะ ไม่แนบสนิท แล้วก็ไม่สวยงามนะครับ ต้องมีความละเอียด นิดหนึ่ง ผมเก่งๆก้างๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ช่างไม้ อันนี้งานนี้ก็ทำเพิ่งหัดทำนะครับ อันนี้ได้ไม้มาก็แกะลังทำเลยนะครับ แกะกล่องก็ทำเลย นะ เหลือ ด้านสุดท้ายด้านที่4นะครับ สุดท้ายเราก็ได้กล่องสวยๆมา1กล่องนะครับ กล่องสวยๆมา1กล่อง เดี๋ยวเราจะทำอีกกล่องหนึ่งอันนี้จะเป็นหัวเตียงนะครับเดี๋ยวเราทำอีกกล่องหนึ่ง นะครับเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็พื้นเตียงนะครับก็ จะทำยาว150นะครับ แต่เรา รถเรามัน แคบ ในการเก็บลำบากเราต้องทำวิธีการพับ โดยตัดแยกเป็น75 2แผ่น เดี๋ยวเราก็ใส่ บานพับเพื่อที่จะพับนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ บานพับเสร็จเรียบร้อย เวลาเก็บเราก็พับ นะครับเก็บ ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เวลาประกอบอยู่บนรถกัน ครับวันนี้ ทำต่อนะครับเมื่อวานครึ่งวัน ได้ กล่องนะครับ2กล่องเนี้ยเป็นกล่องเก็บของแล้วก็จะเป็นฐานสำหรับวาง แผ่นที่นอนด้วยนะครับ2กล่องแผ่นที่นอนแล้วก็พับได้ ทีนี้ปัญหาของมันคือถ้าเราเอาแผ่นที่นอนไปวางเนี่ยตรงนี้มันเป็นแค่บานพับ ก็น่าจะไม่แข็งแรงพอ นะครับผมจึงได้สั่งจาก Lazada มาเป็น ตัวเนี้ยนะเพื่อที่จะมาติด 14 นิ้วนะครับเนี่ยนะครับติด สามารถที่จะ พับได้นะครับก็จะมาติดดูวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็เป็นว่าประกอบเสร็จนะครับเอานี้ใส่นะครับก็สามารถที่จะ เนี่ยนะครับ ขึ้นได้ เอาลงได้ นะ เวลาเราก็สามารถที่จะ ดูกันนะครับผม ตรงนี้ก็สั้นไปนิดนึงนะตรงนี้มัน150แต่ผมมีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเคลื่อนที่นะซึ่งต่อจากนี้ไปอีกนะ30 เซนนะรวมๆมาแล้วก็น่าจะ นอนได้นะครับประมาณ180นะ180ค่อยไปดูไปประกอบบนรถให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กล่อง2กล่องนี้ก็ทำหน้าที่2อย่างนะครับทั้งเป็นกล่องเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นขาเตียงด้วยนะครับ2กล่องนี้ทำหน้าที่เป็นขาเตียงด้วย เนี่ยตัวนี้เราก็สามารถ ทำเป็นขาเตียงด้านหัวนะฮะด้านหัวเตียง ส่วนอีกตัวหนึ่งเราก็ยกไป เป็นด้านเท้านะครับ ของเตียงนะครับ หัวเตียงท้ายเตียงนะครับ มีฉากรองนะครับฉากรองสามารถพับได้นะครับ กรณีที่จะทำเตียงก็ ขึ้นรองรับแผ่น นะครับ ต่อไปก็เอา ที่รองนอนนะครับแผ่นรองนอนมาวางลงก็เรียบร้อยครับ ก็ได้เตียงแล้วนะครับเตียงนอนแล้ว กรณีนี้เราใช้กรณีที่เราไปพักนอนเช่นไปที่ปั๊มเงี้ย นะเราจะไม่ยกของลงนะเราจอดปั๊บแล้วก็ เอากล่องขยับไปเป็นขาเตียงแล้วก็เอาที่พับลงก็สามารถนอนได้อันนี้เป็น option หนึ่งที่เราใช้กรณีที่ เรา ไม่ได้ขนของ ลงไปข้างล่างในการที่จะพักนอนนะครับเช่นไปที่ปั๊มที่อะไรเนี่ยเราไม่สามารถขนของลง ไปข้างนอกได้แล้วก็ กางเตียงตัวนี้นะครับ เรามี เตียงนอนแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เนี่ยนะครับ แข็งแรงนะครับเพราะตรงนี้เขาบอกว่ารองรับน้ำหนักได้ ถึง200กิโลนะ หนึ่งอันเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่อยู่ข้างใต้เนี่ยแต่นี่เราใช้4อันนะครับมันนอนได้นะก็นอนเนี่ยนะสามารถที่จะ เท้าไปยาวๆถึงนี่ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เก็บของนะตรงนี้ก็เก็บของนะตรงนี้ก็เก็บของ ยังมีช่องตรงเนี้ย นะอาจให้น้องหมา นอนก็ได้นะคนขึ้นนอนตรงนี้ก็สบายๆนะแอร์ ผมว่ามันจะหนาวเกินไปหรือเปล่าเท่านั้นเองนะมันใกล้แอร์นะครับใกล้แอร์ นะแต่ก็ไม่เป็นไรก็สามารถปรับทางแอร์ได้แต่คนที่นอนข้างล่างนี่ ก็กว้างกว้าง นะเวลาไปจริงๆแล้ว ถ้ามีลักษณะนี้นะครับคือจอดนอนตามเนี่ยผมน่าจะเป็นคนขึ้นไปนอนข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็แม่บ้านนอนข้างล่างกับน้องหมาเขาเนี่ยแต่โดยปกติถ้าเราไปปกติอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้เราก็ยกลงไปไว้ที่ ออนิ่งนะเก็บของเนี่ยเราก็ขึ้นนอนเต็นท์หลังคาคนหนึ่ง นะอีกคนหนึ่งก็นอนข้างล่างกว้างขวางนะ กับหมาน้อยผมนะ ก็นอนนี่ได้สบายเปิดแอร์คนข้างบนก็นอนเต็นท์หลังคานะเราไปโดยปกติอย่างนั้น แต่ทีนี้เรามาเห็นจุดจำเป็นตอนที่เราไปอุบลนี่แหละที่เรามานอนปั๊มมันก็ยุ่งยากในการขนของลงแล้วก็ การเก็บรักษาเราก็กลัวมันหายมั่งอะไรมั่งเวลาเรานอนหลับทีนี้เราก็ไม่ต้องขนของลงเพราะของเราก็ใส่กล่องไว้ ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็วางแผนแล้วก็ขึ้น ไปนอนด้านบน นะ ก็สบายๆอยู่นะผมว่า นะถือว่ารถเรามันก็ขนาดเล็กเราก็เอาประมาณนี้ มันก็ไม่ได้สร้างความลำบากก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะตอนแรกว่าจะซื้อเป็นเตียงมาแต่เตียงมันไม่มีกล่อง นะมันจะเป็นขา ก็ เราก็เลยทำกล่อง ได้คือเราเน้นอันอย่างหนึ่งเนี่ยมันได้หลายอย่างเหมือนแอร์ที่แหละที่ผมพูดว่า ไม่ต้องไปติด ตู้แอร์ก็ใช้ของรถเนี่ยเปิดแอร์อะไรพวกนี้นะครับกล่องเนี่ยใส่ของได้ทำเป็นขาเตียงได้นะครับ ขึ้นนอน นะ แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะแต่เท้าก็ไปทางโน้นได้หัวไปทางโน้นก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ ก็ ประมาณเนี้ยนะก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคคนยังไม่ได้เป็น ช่างไม้นะก็คิดทำแล้วก็ค้นหาวิธีการ มาใช้ทำนะก็ประมาณเนี้ย นะครับผมว่าก็ทำไว้ก็ไม่ขี้หลีนะตอนนี้ผมก็ เนี่ยทำใส่มือจับมืออะไรก็ นะ นี่ทั้งหมดเนี่ย ใช้แค่ ไขควงนะแต่ของผมไขควงก็ใช้แบบ ใส่แบตเตอรี่นะก็จะผ่อนแรงหน่อยเท่านั้นเองนะไขควง แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปเท่านั้นเองไม้ก็สั่งมานะสั่งมาโอ้โหเรียบเขาขัดให้อย่างงามเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลงสี นะลงสีก็จะเป็นประมาณของตัวเนี้ยนะผมก็จะรีวิวให้ดูว่าในการทำแต่ละอย่างเนี่ย ทำยังไง เดี๋ยวนี้เนี่ยมันง่ายนะของต่างๆมันง่ายมีขายตาม Lazada DIY นะจะทำเป็นตู้ลิ้นชงลิ้นชักมันก็มีรางนะรางเลื่อนรางอะไรให้เรา นะบานพับจะเลือกแบบไหนแบบ พับเข้าไปแบบสโลว์แบบผ่อนแรงแบบซอฟๆอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ไปค้นหาลองทำดูนะ ก็นี่ยังไม่ได้สิ้นสุดนะถ้าเกิดเจอสิ่งที่ดีๆกว่านี้เราก็ พัฒนาไปอีกเพราะสิ่งที่ดีที่สุดมันยังไม่มีหรอกนะมันมีแต่สิ่งที่ดีในวันนี้ นะ สิ่งที่เราคิดมาใหม่มันก็จะดีที่สุดขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็จะทำให้เกิดการพัฒนาในความคิดของผมนะ ว่าเอ๊ะมันยังไม่ดีหรอก แค่นี้ก็ยังไม่ดีเหมือนรถผมที่ทำเนี่ยครั้งแรกไม่ได้เป็นแบบนี้ นะเราก็ทำเอาตู้ยาเอาอะไรมาทำ นะสุดท้ายมันก็ไม่ดีที่สุดก็เปลี่ยนมาเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช้ไปสักปีสองปีมันก็ไม่ดีที่สุดก็อาจจะรื้อทำใหม่ออกแบบใหม่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณเนี้ยนะก็ ช่วยกดติดตาม นะครับกด Subscribe กดติดตามที่สำคัญก็พยายาม ดูคลิปด้วยนะครับดูให้จบหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อสนับสนุนกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับตรงเนี้ย เรารักกันก็ดูคลิปกันหน่อยนะก็ช่วย เป็นกำลังใจสนับสนุนกันครับวันนี้ ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามชม สวัสดีครับ